โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปในวันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox แมพที่มีชื่อว่า Pirate King กันนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวผลปีศาจทั้งหมดในแมพนี้กันนะครับ ก็จะมีผลแล้วมันก็ ขายของก่อนละกันนะครับ พี่เปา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  อีหยังวะ พี่คิดว่าผลนี้มันลอยได้ไหมอ่ะ ผมอยากรู้ว่าเห็นมีร่มด้วยอ่ะ มันน่าลอยได้นะ อืมไม่รู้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  โอเคไม่เป็นไรนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนอ่ะลอยได้นั่นก็คือ Loy Store นี่เองนะครับ ก็มีบริการสุ่มไก่ตันด้วยนะครับสำหรับผู้ชอบสุ่มดวงอะนะ แล้วก็มีไก่ตันด้วยนะครับสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองเกลือนะ แล้วก็มีระบบกดผลด้วยนะครับ เช่น Blox Fruits King Legacy แล้วก็รวมถึงผู้ game pass ด้วยนะครับไอเทมใน Roblox ก็มีขายเหมือนกันนะครับส่วนใครที่อยากใช้บริการนะครับนะลิงก์เพจกับลิงก์เว็บอยู่ล่างคลิปนี้เลยนะครับ กดเถอะนะครับนะขอร้องแหละ ถ้าไม่กดผมจะส่งโมอาร์ไปเช็คหยอนะครับ เอาล่ะ ซึ่งผมปีศาจในเกมนี้ก็มีเจ็ดผล แล้วก็ตามที่เขาเขียนไว้ก็มี bomb ไอซ์หมี ไฟ smoke เอ่อ แสงแล้วก็มืดนะครับนะ มีทั้งหมดเจ็ดผลนะครับนะ อันนี้อิงตามหน้าหน้าปกเกมนะครับ อ่ะ ก็มีครบแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครบเลยนะครับ ส่วนนี้ก็ เกลือครับนะตัวนี้ก็ดงเกลือ อันนี้ อันนี้ดงเกลือนะครับ ช่างมันเถอะนะอ่ะ เราจะเริ่มจากผลที่เกลือสุดเลยผล เอ่อ เป็นผล bomb นี่เองนะครับ ผล bomb ตัวนี้ โอเค กินเลย งับ กินยังวะอ๋อมีมีเนี่ยอะไรเงี้ยมาแล้ว โอเค อ่ะ ผล bomb นะครับก็มีอยู่สอง skill เนาะ มี skill Z กับ skill X นะครับ skill Z ในการปล่อยลูกบอลไปนะครับ ต่อไป skill X นะครับ รอมอนเกิดก่อน โอเค ก็ ลูกใหญ่กว่าเดิมนะ อันนี้ลูกแบบนิดเดียว แปะเดียวอันนี้ลูกแบบลูกลูกแบบใหญ่ๆขึ้นกว่าเดิม ก็ไม่ต่างกันเดิมหรอก ต่อไปก็เป็นผลอะไรดีอะผลควันแล้วกันนะ ผลควัน ผลควัน กิน โอเค มีอยู่สาม skill นะ มี skill Z X แล้วก็ skill E ใช่ไหม ตรงตัวเลยใช่ไหม skill E โอเค น่าใช่แหละ อ่ะ skill Z นะครับ เป็นการปล่อยควันมาแล้ว monster เนี่ย monster ก็เหมือนจะตีเราไม่เข้าด้วยนะครับ หรือเปล่า โอเค ตีไม่เข้าก็เป็นโลเกียนะถือว่าเจ๋งดีนะครับนะ ต่อไปก็เป็น อันนี้ skill X นะครับ นี่ ต่อไปเป็น skill E เป็น skill อุ้ยบินเอ้ยบินเร็วอยู่วะเนี่ย ไอ้อะไรอ่ะ ไอ้อะไรอ่ะ อ๋อแกโปกแกโปก โอเคไป ผลต่อไปนะ ผลต่อไปเดี๋ยวกลับแป๊บนึง โอ้เช้าแล้วสวย ผลต่อไปก็เป็นเอาเป็นผล เอ่อ ผลหมีแล้วกันอะอยู่ตรงกลางดี งำ ผลหมีนะครับก็มีอยู่สี่ skill นะครับ มี Z X ไอ้คอควายนี่คืออะไรวะ แล้วก็ skill V นะครับนะ ก็ไปเป็น skill Z ก่อนแล้วกันนะ skill Z อะไรอะ เป็นคลื่นพลังเหรอ อ๋อเป็นการปล่อยออกไปโอ้แม่งใสสแทบไม่เห็นเลยต่อไปเป็น skill X นะครับ โอ้ต่อไปเป็น skill ข้อควายตัวอะไรวะ skill C เหรอ อ่ะลอง skill E แล้วกันเอ้ย skill V ดิ skill V skill V skill V ระเบิด โอเคช่ำเถอะนะผมรู้ว่าไอ้คอควายมันตัวอะไรนะ <laughs> ผมกดทุกปุ่มแล้วจริงๆอะ B H M K I Y U O P I กดไม่ติดสักปุ่มเอ้ยเดี๋ยว ฮะ What the ผลหมีโลเกีย ว่าไม่ใช่แล้วเกมแม่งบั๊ก <laughs> ว่าว่าเดอะผลหมีมันโลเกียได้ไงวะไม่ช่างมันเถอะนะครับต่อไปเป็นผลแสงแล้วกันนะผลแสง ไป ผลแสงนะครับ นี่ ซิกมีอยู่สี่ skill เอ้ยคอควายอีกแล้วโอ้คอควายเป็นตัวอะไรวะ อ๋อ skill C โอเค get แล้ว อ่ะ skill Z นะครับ skill X โอ้ยเจ๋งแล้วก็ skill C นะครับ ว้าวต่อไปเป็น skill V โอ้ยเฮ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 ้ยเอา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 ทะลุกรอบไปแล้วโอเคผลต่อไปผลไฟนะครับผลโดนัทของเรานั่นเองนะ skill แรกอุ้ยห้า skill เลยเหรอเจ๋ง skill แรก skill Z ต่อไป skill X รอเกิดก่อน skill X ต่อไป skill C เสาไฟ ยื้อ โคตรเท่ต่อไป skill V ระเบิดไฟอ่ะ ให้เดานะ จับประสบการณ์ทุกเกมมอกิงกิใช่ไหม <laughs> กูว่าแล้ว เฮ้ยชาร์จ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 ได้ปะ ไอ้เรื่องชาร์จกดค้างได้ปะ ผมผมไม่ชาร์จเลย อ๋อมันมันชาร์จแล้วปล่อยนะคือว่าเป็นมอกิงกิลูกใหญ่ไม่เป็นไร ต่อไปเป็น skill เอ่อ skill E skill บินนะครับโอเคไม่มีอะไรครับต่อไปก็เป็นผลไฟ <gasps> ต่อไปเป็นผลยามินะครับเอาเฮ้ยเสีย เอาไปเป็นผลอามีนะครับเป็นผลความมืดนั่นเองนะ มีอยู่สี่ skill skill แรก skill Z ปล่อยความมืดไปแล้วก็ skill X เสาสีเออเดี๋ยวพี่อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ผลโหนดดำบวกไฟเฮ้ยโคตรเท่ไอ้สีมันเท่ว่ะเจ๋งเฮ้ยทุกคนเฮ้ย ผลไฟบวกผลความมืด โคตรเท่ <laughs> โอ้ยช่างมันเลยอ่ะไปในกูเอ็กนะครับ อู้ออร่าเท่วะเหมือนไฟเมื่อกี้เลยเอาไปเดคิวซี เอาเดคิวซีเป็นการบินเหรอโอเคโอเคเอาไปเดคิววีนะครับเดคิววีโอยู กลับแบบ สกิลวี ไอ้น้องนี่ โอเคผลสุดท้ายของวันนี้นะครับก็เป็นผล น้ำแข็งนั่นเองนะฮะ งับ skill แรก skill Z เอ้ามันเล่นตามตัวละครเหรอวะเอาใหม่ใหม่ skill Z อยู่ เจ๋งเอาไป skill X เข็มน้ำแข็ง ว้าว เฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ยมีทั้งผลไฟผลความมืดและผลน้ำแข็งในคนเดียวกันแข็งแกร่งจริงๆเฮ้ยแข็งแกร่งจริง เป็นไม่ได้ออร่าแบบเฮ้ยผสมกันโคตรเท่เลยเดี๋ยว เฮ้ยผมคิดว่าผมอะไรแผลงๆกันแล้วว่ะเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาไปในคิวเอ่อสกิลซีปล่อยตกไปนะครับนี่เอ้ยเหมือนได้แข็งเลยนะเอาไปเป็นในคิววีนะครับ ยุคน้ำแข็ง เอาเป็นพื้นนะครับอ่ะเอาล่ะเราได้เวลามาลองกันแล้วนะครับก็เราขาดอะไรไปนะเมื่อกี้ผลควันใช่ไหมอ่ะผลควันกินเข้าไปเสริมเลยนี่ไงน้อง <laughs> สี่ผลในคนเดียวกันนะมึงแข็งแกร่งไงมอนตีมอนเฮ้ยสี่ผลในคนเดียวกัน โอ้ my god โอ้สี่ผลในคนเดียวกันไม่อยากจะเชื่อ <laughs> แข็งแกร่งจริง <laughs> อะไรครับเนี่ยเอาล่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ละกันนะครับส่วนใครจะเล่นก็ผมก็จะแปะลิงก์แบบไว้ใต้ล่างละกันนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับทุกคนบ๊ายบายครับ จุกลู